อยู่ซื่อๆก็เหงา คิดเห็นหน้าเจ้า อ่องลอง อ่องลองถือกลมความหลังพัดตองเป็นกะวากะเว ปฏิทินที่ติดอยู่ข้างฝาบ่ได้เขียนว่าเป็นวันสำคัญดอกเดเป็นวันอายถือเท ก็เลยสำคัญ กะจังแม่นเพิ่นทิมกันคือคักกะโด นอเจ้า กะได้ ทิมแต่หอยหักเก่าเอาไว้ เราไปจากกัน แต่ละปีที่วันนี้กลับมาเจ้าหูบ่ว่าภาพจำเหล่านั้นแวบมากดดัน ให้อายทักมา เจ้าอยู่ใสเป็นจังใดสำบายดีบ่กับเขา คำถามเก่าๆจากคนผู้เก่ากับคำเก่านั่นละ เจ้ารับสายก็ดีใจ แต่จุกหลายที่เจ้าถามว่าเป็นอย่างจังทักมาโอ้ยน้อง เป็นอย่างจังทักมา ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่แม่จะหยุมแห้งหลายเบียเจ็บ <laughs> ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ ใส่ไว้เด้อแมนเด้อใส่ไว้ขอบคุณครับขอบคุณครับ สิแจกเข้าหาความหักก็ญาติคนเยยก็เลยคิดอยู่ แต่น้ำตาจักเป็นหยังบ่ฮู้มันแอบรินไหล แต่ละปีที่วันนี้กลับมาเจ้าหูบ่ว่าอายสิขาดใจคิดพอดบ่หา อายจึงทักมา คนคิดหอดกันพองแห้งๆเด้อรองซอยกันครับ เจ้าอยู่ใสเป็นจังใด สำบายดีบ่กับเขา คำถามเก่าๆจากคนผู้เก่ากับคำเก่านั่นละ เจ้ารับสายก็ดีใจ แต่จุกหลายที่เจ้าถามว่าเป็นอย่างจังทักมาโอ้ ยน้อง ก็ให้คืนฮอดแน่ เจ้ารับสายก็ดีใจ อยากบอกกับเจ้าดาว่าเหตุผลที่ทักมาโอ้ เนื่องในวาระวันคิดฮอดเด รวมใส่บาตรทำบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันคิดฮอดเดย์ครับผมนะฮะวันนี้อาจจะไม่ใช่วันสำคัญนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นมือสำคัญกับใครบางคนก็ได้เนาะนะครับผมนะฮะโดยเฉพาะคนมีความรักแม่นบ่ <laughs> ผู้สาวมีความรักมีบ่เนาะน่ะเวทีมื้อนี้เนาะ ผู้ใดสิอกหักใส่สงกรานต์มีบ่เนาะ <laughs> บ่มีผู้อกหักเนาะมีแต่ผู้สมหวังครับนะฮะขอบคุณหลายๆครับผมนะขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ ห่อนบ่ครับ ห่อนอยู่เชื่อว่าพี่น้องหลายคนนะเวทีกับห่อนคือจังเบียร์ห่อนครับนะเพราะฉะนั้นมื้อนี้เฮาอย่าเฝ้าหนีจากกันง่ายเด้อนะครับผมจังใดกับเหงื่อแตกเหงื่อแตนไปน้ำกันแล้วมื้อนี้ครับผม <laughs> จะเฝ้าหนีเมื่อบานง่ายเด้อผู้ลังคนก็ได้นะฮะอยู่น้ำกันก่อน นะครับขอบคุณครับ เอามาที่นี่ ซาเนเร็วเนสลับกันไปนะครับไม่อยากเบาหลายอย่างเดี๋ยว หนีเมื่อบ้านสัก ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอามายาวเอาบุญพี่น้อง ยาวทับบุญนำกันครับมินี่ครับ มาไล่เบียร์ขอฝากถอดฝากพี่บุญไปเด้อครับผมนะ เอาเซิงพี่น้องเซิง แยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมอนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน หมู่ยาดินกับแก่ถูกคนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มยาอ่อนตามคณารุ่งแจ้งพ่อภูมิภูมิตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหุดนารีบนำฟ้าฟ้า นำฝน อีสานบ้านของเอาอาชีพเก่าแต่นั้นดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร บ่ได้ เศร้า ขอบคุณครับ